ภัทรบพิตรนิมิตหมายสร้างเด็กหญิงเด็กชายให้ก้าวหน้าเป็นกำลังแห่งรัฐพัฒนาเป็นสติปัญญาของแผ่นดิน
พุทธังปูเชมะ
พุทธังปูเชมะ
อิมินาสการเร
มังปูเชมะ
อิมินาสการเรนะ
อิมินา สกาเรนะ
สังฆังปูเชมะ
สังฆังปูเชมะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
สัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภควตาภวโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนะมามิ
บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่าศีลเป็นเบื้องต้นศีลเป็นที่ตั้งเป็นบ่อเกิดพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติ
ปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยาวินาสายาปริตังภูตมังคลัง วิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสายาปริตังภูตมังคลัง
ก็
อิมานิ ภัตตานิสปาริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ถวายเลยครับช่างภาพบันทึกภาพด้วยครับ ภาพ1 2 3ถวายเลยครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการกล่าวคำถวาย ตะกร้าที่ถอยหลังบิณฑบาตถ้าเต็มตะกร้าก็เอามาเทใส่รถให้ พระสงฆ์เลยนะครับ จะได้กลับไปรับ อีกรอบ
เพื่อเป็นการน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายความจงรักภักดี ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านผู้อำนวยการศุภฤกษ์พลายงาม ผู้อำนวยการโรงเรียนภัทรบพิตร พร้อมด้วยคณะครู บุคลากรทางการศึกษา ด้านหน้าเวที และเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ประจำจุดบนเวที เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอเรียนเชิญค่ะ ทั้งหมด ตรง
เชิญครับ
เรียนเชิญท่านประธาน ถวายธูปเทียนแพเปิดกรวยกระทงดอกไม้ ขอเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญท่านประธาน กราบบังคมทูล ถวายพระพรชัยมงคล และกล่าวนำถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้า ปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายสุภฤกษ์ ลายงาม ผู้อำนวยการโรงเรียนภัทรบพิตร ในนามข้าราชการครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนภัทรบพิตร ต่างมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมแสดงความจงรักภักดี และถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน เนื่องในโอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท วันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 นี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ต่างล้วนสำนึกในพระเมตตา และพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ ทรงดำรงพระองค์ เป็นแบบอย่างแก่ข้าราชการทั้งปวง ในการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงประชา และความวัฒนาสถาพรของประเทศ พระบรมราโชวาท ที่พระราชทานแก่ข้าราชการ ในโอกาสต่างๆล้วนสร้างความสำนึกในหน้าที่ และความรับผิดชอบ ในการปฏิบัติงาน เพื่อแผ่นดิน ด้วยความเที่ยงธรรม และสุจริต ซึ่งปวงข้าพระพุทธเจ้า จะได้น้อมนำมาปฏิบัติ ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ เพื่อสนองพระราชปณิธานของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ด้วยความจงรักภักดีต่อไป ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยความจงรักภักดี ขออานุแห่งภาพ ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล อีกทั้งพระอานุภาพแห่งองค์พระสยามเทวาธิราช โปรดอภิบาล และดลบันดาลประทานชัยมงคล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญ น้อมด้วยสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ทรงพระเกษมสำราญ พระบรมเดชานุภาพและพระบารมีเกริกไกรแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าประสบนิกร ตราบกาลนาน ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทาน พระบรมราชานุญาต นำบรรดาข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ของรัฐ กล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณ ดังต่อไปนี้ ท่านกล่าวตามนะครับ ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
นายสุภฤกษ์ พลายงาม
นายสวัสดิ์ พลุลำ
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
จะประพฤติปฏิบัติตน
จะประพฤติปฏิบัติตน
เป็นข้าราชการที่ดี
เป็นข้าราชการที่ดี
และพลังของแผ่นดิน
และพลังของแผ่นดิน
มีความซื่อสัตย์สุจริต
มีความซื่อสัตย์สุจริต
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
มุ่งมั่นแน่วแน่
มุ่งมั่นแน่วแน่
แก้ไขปัญหา
แก้ไขปัญหา
ของประเทศชาติและประชาชน
ของประเทศชาติและประชาชน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
และดำเนินชีวิต
และดำเนินชีวิต
โดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนา
โดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนา
ตามแนวทางพระบรมราโชวาทต่อไป
ตามแนวทางพระบรมราโชวาทต่อไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ เอา มาโนและศีลกา นพระภูมิบาลบุญอดิเรกบรมมาชาตรี เย็นศิลาเพราะพระบริวาร
พระพุทธรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์
ถวายความเคารพทั้งหมดตรง ปฏิญาณเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน ของคณะครูนักเรียนโรงเรียนภัทรบพิตรก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วค่ะ ในนามกลุ่มบริหารงานทั่วไปและ